ศูนย์การศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หริภุญชัยเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้มาร่วม 30 ปี ในพื้นที่ 4,726 ไร่เศษนะครับ เราก็เห็นความสำคัญว่าการที่มีพื้นที่กว้างแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นไม้ ธรรมชาตินะครับเป็นพื้นที่ป่าไม้เต็งรังนะครับของพื้นที่ แม่ที่แม่สารแม่ตีบจังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับ ก็ดังนั้น การที่เรามีโครงการอพสทเนี่ยน่าจะเป็น สิ่งที่ น่าจะทำอย่างยิ่งและก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับในพื้นที่ 245 ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้เป็นโครงการ ปกปักทรัพยากร ก็ได้มีการดำเนินการศึกษาวิจัย จากคณาจารย์จากนักวิจัยจากคณะต่างๆอาทิคณะวิทยาศาสตร์เภสัชศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์นะครับได้เข้ามาทำการศึกษาวิจัย ธรรมชาติจริงๆของพื้นที่ปกปักธรรมชาตินะครับเราศึกษาทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็น ดินหิน ลมฟ้าอากาศนะครับที่อยู่ในพื้นที่ปกปัก 245 ไร่ และมีผลงานวิจัยออกมามากมาย เมื่อเราได้ข้อมูลต่างๆแล้วก็รวบรวมมาเป็นฐานข้อมูล ขยายออกมาให้ผู้ที่ได้รับควรจะได้รับความรู้โดยทำเป็นเส้นทางธรรมชาติ ขึ้นมา2เส้นด้วยกันนะครับทางเดินนะครับ อันหนึ่งก็ 1.5 กิโลเมตรอีกเส้นทางหนึ่งก็ 1.9 กิโลเมตรโดยทั้งสองเส้นทางเนี่ยมีการทำ ข้อมูลของต้นไม้ของพันไม้ต่างๆไว้เรียบร้อยนะครับรวมทั้งแสดง ลักษณะไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ทางกายภาพอะไรของ ธรรมชาติของพื้นที่2เส้นทางธรรมชาตินะครับปัจจุบันก็จะมีผู้ที่สนใจเข้ามา ศึกษาเป็นระยะระยะนะครับรวมถึงนักเรียนนะครับนี่ก็เป็น เป้าประสงค์ของโครงการอพสทอยู่แล้ว ในส่วนของโครงการที่2ศูนย์รวบรวมพันไม้พื้นถิ่นและแปลงมะเกษตรนะครับในพื้นที่ 80 ไร่เศษนะครับวัตถุประสงค์ จะทำในการที่จะ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชท้องถิ่นต่างๆรวมไปถึงพืชที่ อยู่ใน พื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติของ พื้นที่ศูนย์การศึกษาด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีไม้ที่ ต้องการอนุรักษ์นะครับอย่างเช่นมะเกียงยางนาเป็นต้นนะครับเราก็ได้ดำเนินการนอกจากนี้ก็มีการ เพาะกล้าพันธุ์ต่างๆด้วย เพื่อที่จะเอาไป ปลูกต่อนะครับในพื้นที่ต่างๆของศูนย์ลำพูนเนี่ยนะครับ นอกจากนี้แล้ว ก็ได้รวบรวมกับ คณะวิทยาศาสตร์ สอน นักเรียนนักศึกษาในการเพาะกล้าตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วก็เอาไปปลูกดูว่าเขาควรจะอยู่ในที่ที่ป่าที่เขาโตขึ้นมานี่นะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ของโครงการที่2สำหรับโครงการที่3นะครับที่เราได้ดำเนินการไป2 ปีแล้วนะครับก็คือศูนย์ ข้อมูลของโครงการอพสธมชนะครับ เป็นการรวบรวมเอางานต่างๆที่นักวิจัยได้ทำการ สำรวจ ค้นคว้าวิจัยแล้วก็มีรายงานออกไป โดยจับเอามาเป็นเชิงพิพิธภัณฑ์นะครับ ทุกด้าน ตั้งแต่เราทำฐานข้อมูลในเรื่องของ โทโปกราฟีในเรื่องของระดับความสูงของ ที่ตั้ง ไล่ไปจนถึงพันไม้ต้นไม้ต่างๆลักษณะของทาง สภาพทางดินทางหินธรณีวิทยานะครับ พื้นที่ต่างๆสัตว์นะครับไม่หรือว่าเป็นพวก เชื้อราหรือพวกเห็ดนะครับก็ได้รวบรวมไว้หมด อันนี้รวมไปถึงนกชนิดต่างๆสัตว์ป่าก็ได้มีการศึกษานะครับก็ไปรวบรวมไว้ใน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ